เรียนสอบถามท่านรัฐมนตรีจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ถึงกรณีเงินหมื่นครับว่าพี่น้องประชาชนมีโอกาสจะได้มากน้อยขนาดไหนครับ
ยืนยันว่าสุดท้ายเนี่ยเงิน หนึ่งหมื่น บาทถึงมือพี่น้องประชาชนทุกคนที่ลงทะเบียนแน่นอนนะครับขณะนี้เนี่ยเราก็ดำเนินการเป็นเป็นเฟสนะครับเฟสแรกเนี่ยดำเนินการไปแล้วก็คือ หนึ่งหมื่น บาทที่ออกเป็นรูปแบบของเงินสด กับกลุ่มเปราะบางนะครับขั้นตอนถัดไปเนี่ยเราก็กำลังเริ่มการประชุมหารือเพื่อวางกรอบที่ชัดเจนนะครับซึ่งก็จะเป็นการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับกลุ่มที่ได้ลงทะเบียนแล้วในกลุ่มที่เป็น ทางทางรัฐนะครับแอปพลิเคชันทางรัฐรวมถึงกลุ่มอื่นๆที่จะต้องมีการดำเนินการลงทะเบียนเพิ่มเติมที่เป็นกลุ่มที่เรียกว่า non smartphone นะครับยืนยันกับทุกคนครับว่าโครงการนี้เนี่ยยังเดินหน้าโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet ซึ่งสุดท้ายทุกท่านจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทถึงมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
และสำหรับเรื่องของข้อมูลต่างๆที่ประชาชนบอกว่าอัปเดตบ้างไม่อัปเดตบ้างไปขอรับแล้วบอกว่าติดขัดต่างๆมีตกหล่นอยู่ประมาณกี่คนครับผม
ตกหล่นจากรอบแรกคือกลุ่มเปราะบางเนี่ยนะครับที่เป็นกลุ่มผู้พิการและผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยราว สามแสนเจ็ดหมื่น คนแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับมีการโอนเงินรอบที่สอง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับซึ่งสามารถดำเนินการแล้วเสร็จเนี่ยผ่านไปได้ สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่ารายนะครับยังคงค้างอีกราว ห้าหมื่น เอ่อ หกหมื่นห้าพัน ราย นะครับซึ่ง ตัวเลขที่คงค้างเนี่ยโดย จำนวนส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ นะครับซึ่งก็ถือว่าเราก็ดำเนินการผ่านไปได้อีกหนึ่งเปลาะนะครับยังจะมีการโอนเงินซ้ำให้กับกลุ่มที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์เนี่ยอีกสองรอบนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนและ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในกลุ่มที่จะได้รับสิทธิ์แล้วยังไม่ได้ดำเนินการในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในส่วนของการผูกบัญชีอะไรก็ตามเนี่ยนะครับให้ไปดำเนินการแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับหากครบสองรอบนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมแล้วไม่ดำเนินการผูกให้เรียบร้อยเนี่ยก็ถือว่าท่านสละสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นรีบไปดำเนินการครับ
และ